ไอโย MikiMumi นะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Douluo Dalu :สัประยุทธ์วิญญาจารย์ หายไปนานเลยคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้มิกิจะมาสุ่ม skin ของพ่อนิ่งนะคะ กับอีเวนต์ ทางสู่ความสงบเนาะซึ่งมันจบไปแล้วนะคะ มิกิเก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็อยู่ที่ 2,537 แต้มหรือประมาณ 50 โลได้นะคะ มาดูค่าโชคดีกันเลย อยู่ที่ 89 โลนะคะ ก็ เกินครึ่งเนาะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะคะ อย่างน้อยขอได้กระดูกอันนี้เนาะ มันมี 3 ชิ้นนะคะ ขอสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีเนาะ ถ้าไม่ได้ skin นะ มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่ากดทีละ10ไปเลย ยิง โอ้ยได้กล่องอีกแล้ว อุ้ย ได้สมุนไพรนะ แล้วก็กล่อง โอ้ย กล่องวัสดุสมุนไพร โอ้ ตั๋วสุ่ม โอ้ย ครั้งนี้ดีนะ ตั๋วสุ่มไม่มีจำกัดจำนวนเนาะ สามารถตกตั๋วสุ่มได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าเราก็เกลือกล่องวัสดุมาตั้ง 8 นะคะ อ่ะ ผ่านไปแล้ว จะต่อไปอีก 10 ได้เลยไหม ยังนะคะ ยังเป็นกล่อง โอ้โห 2 กล่องแล้วเหรอ 3 แล้วเหรอ เกลือไปไหมอ่ะ อุ๊ย ได้แล้ว ได้กระดูกนะคะ แล้วก็กล่องวัสดุอีก จะเยอะไปแล้วนะ <laughs> อุ้ย เยอะมากเลย ครั้งนี้ก็ถือว่าเจ้ากันไปเนาะ อย่างน้อยได้กระดูกมาปลอบใจตัวเองนะคะ ก็ 30 <laughs> ได้ไหม ได้ไหม วีทำไมมันเกลืออย่างนี้ <laughs> ขออีกสักชิ้นน่ะ ขอกระดูกสักชิ้นละกันนะ โอ้ย เกลือ เกลือ เกลืออีกแล้ว อุ้ย เกลืออีกแล้ว <laughs> โอ้โห ได้มา 14 กล่องนะทุกคน อ่ะ จัดต่อเลย 40 แล้วนะ โอ้ย ขอ skin หน่อยได้ไหม ขอกระดูกอีกสักชิ้นละกันนะ กระดูกเขา อุ้ย ดอกไม้ก็ได้ โอ้ ดอกไม้จริง <laughs> โอ้ย โอ้ โอเค ก็ยังไม่ได้นะ อ่ะ 50 โล สุดท้ายแล้วนะทุกคน จะได้หรือไม่ได้เนาะ เอ้ย อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย พ่อหล่อเท่ ขอนะ ได้ไหม ได้ไหม โอ้ อุ้ย ขอกระดูก ขอกระดูกก่อนละกันเนาะ กระดูก ขอกระดูก อุ้ย เฉียนไปนิดนึง เอ้า มันจำกัดเหรอเนี่ย เหลืออีก 5 ชิ้นนะ อ๋อ ตั๋วสุ่มเนี่ย มันมีจำกัดนะทุกคน มันเหลืออีก 5 เนาะ แต่ยังไงเราก็ไม่ทันอยู่ดีนะคะ ก็หมดไปเนาะ มิกิไม่ได้นะคะ ฮ่า ได้อะไรอีกนะ อ๋อ ได้ตั๋วสุ่มเยอะเลย ก็อันนี้กล่องแหวน 50,000 นะ แล้วก็ตั๋วสุ่มมาอีก 6 อุ้ย อีก 5 สิ ไม่ใช่ 6 <laughs> โอเค ผลประกอบการวันนี้ก็เกลือระดับหนึ่งเนาะ เสียใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย พ่อนิ่งเขาไม่มาหาเราอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน มิกิมี มีนี่นะ สุ่มตัวละคร support เนาะควบคุม แล้วก็ป้องกันนะคะ ตามนี้เลย ตัวละครที่ไม่กี่เหลือนะคะ ก็มีแค่ ตัวเดียวนะ รู้สึกจะไปดูก่อนนะ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะคะ ตัวละครที่ยังไม่มีเนาะ ก็คือ โอ้ถังเย่หัว ตัวเดียวเลย ซึ่งถังเย่หัวเนี่ยหายากมากนะ ใครเหลือตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ข้างล่างนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่มีถังเย่หัวนะทุกคน งั้นกดเลยละกัน ตัวอะไรมาลุ้นกัน
用毒只是一种手段，
โอ้ยได้ปูพิษ ได้ไม่ได้ skin พ่อแต่ได้เจะปูพิษมาเพิ่มดาว
恰巧出登峰造极。
<laughs> ก็ยังดีเนาะ ต่อไปเลย อันนี้เป็นสุ่ม SSR นะ อันนี้ ก็ไม่มีถังเย่หัวอีกเหมือนกัน ขอเป็นตัวไหนก็ได้อะที่ได้ใช้อะ ขอเลยกดมา
动吧，
โอ้ย
喷发吧，我就是火焰的化身。
โอ้ย มาทำไมเนี่ยเยี่ยน โอเค อันนี้เกลือจริงเป็นคลิปที่วิกิเกลือที่สุดนะทุกคนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันอีเวนต์หน้าเนาะ เราก็ดองตั๋วไว้รอตัวละครถัดไปนะ
想探
ถ้าตัวอะไรมาก็ไว้มาลุ้นกันนะ ก็ทยอยเก็บอยู่ที่ 98 โลอยู่เลยนะ โอเค งั้นมิกิลาไปก่อนนะคะ ใครได้สกีดพอดิ้งแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้มาอวยกันมาอวดกันได้นะคะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย